คำว่ามาตรฐานหรือสเปคน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์บริการรถยนต์โดยทั่วไปกำหนดไว้นั้น เป็นเพียงข้อกำหนดเบื้องต้นที่เป็นขั้นต่ำสำหรับใช้งานและอ้างอิงคุณสมบัติของน้ำมันพื้นฐานพร้อมทั้งแพ็กเกจสารเติมแต่ง ให้ตรงกับความประสงค์ของผู้ผลิตรถยนต์ มาตรฐานหรือสเปคน้ำมันเกียร์ดังกล่าว ยังทำหน้าที่เป็นเกณฑ์กลางในการเปรียบเทียบ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าน้ำมันเกียร์ที่จะใช้ทดแทนนั้น ต้องมีคุณสมบัติไม่ต่ำไปกว่าที่ศูนย์กำหนดไว้ หากท่านต้องการน้ำมันเกียร์ที่คุณสมบัติดีกว่าของศูนย์บริการ ประกอบกับขีดความสามารถในการบำรุงรักษา ฟื้นฟูซีลยางและโอริง ซึ่งอยู่ภายในระบบเกียร์ที่เสื่อมสภาพตามการใช้งาน ให้กลับมานุ่มดังเดิม เพื่อให้เกียร์นั้นใช้งานได้เต็มตามสมรรถนะสูงสุด ตลอดจนมีอายุการใช้งานที่ยาวนานตามที่พึงจะเป็นจริง ก็สามารถแวะเข้าไปฟอกทำความสะอาดภายในระบบเกียร์ พร้อมถ่ายน้ำมันเกียร์เก่าทิ้ง แบบหมดไส้หมดพุง และเติมน้ำมันเกียร์ใหม่ที่มีคุณสมบัติดีกว่าเดิม กลับคืนให้กับรถยนต์คันโปรดของท่าน ยินดีรับใช้ด้วยความเต็มใจยิ่งนะ ขอรับกระผม รุ่ง ม.สยาม โทรศัพท์ 082 442 5335 เบอร์เดียวรู้เรื่อง